สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการวิเคราะห์กราฟทองนะคะสำหรับกราฟทองแท่ง day วันนี้จบเป็นแท่งเขียวค่ะ ชัดเจนค่ะ บอกว่ามีแรงขึ้นต่อเนื่องนะคะ และเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะว่ากราฟทองนะคะจะว่ายังไงในส่วนของแนวรับนะคะเรา buy ที่ไหนแล้วก็ในส่วนของแนวต้านอยู่ที่ไหนของวันนี้นะคะ ไปดูใน time frame เอช สี่ ค่ะ เอช สี่ นะคะเมื่อวานนะคะต้องบอกว่าไปชน area แนวต้านราคา สามสิบแปด นะคะไปครั้งแรกขึ้นไม่ได้ค่ะ มีการย่อลงมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ย่อลงมาแต่ว่าหนูก็ยังอยากจะขึ้นต่ออยู่นะคะ แล้วก็ดูทรงวันนี้นะคะ ถ้ายืนเหนือ สามเก้าสามแปด ตรงนี้ได้จะไปที่ สี่ห้า นะคะ สี่ห้า นั่นก็คือแนวต้านต่อไปของเขานะคะ สี่ห้า สี่หก ถ้ายืนเหนือไปได้จะไปที่ไหนต่อ ห้าสี่ และก็ ห้าศูนย์ นะคะ นั่นคือเป้าหมายต่อไปของกราฟทองวันนี้ ต้องบอกว่าวันนี้เล่นอะไร เล่นเทรดหน้า buy เทรดหน้า buy นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะ buy ที่ไหนยังไง ต้องบอกวันนี้ว่าวันนี้มีข่าว ซี พี ไอ นะ วิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย จุด ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไปรอที่ สี่ห้า หรือว่าจะรอที่ ห้าศูนย์ แล้วค่อยลงมา เพราะว่ากราฟวันนี้ low ยกนะคะ low ยก high สร้าง high ใหม่ มีโอกาสดันราคาขึ้นต่อ ถ้ายืนเหนือ สามสิบแปด ไปได้แล้ว อาจจะเห็นไปที่ สี่ห้า หรือ ห้าศูนย์ นะคะ วันนี้เลือกเทรดหน้า buy จนกว่ากราฟจะบอกว่าจะลง ซึ่งจะลงเนี้ยก็ต้องไปดูว่า สี่ห้า จะลงไหม ถ้า สี่ห้า ไม่ลงก็ต้องไปดู ห้าศูนย์ ห้าห้า จะลงไหม เพราะว่าเวลากราฟมีข่าวค่ะ บางทีขึ้นไปสุดเลย ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปรอข่าวที่ราคาแนวต้าน แนวต้านไหน แนวต้านหนึ่ง ก็อย่างที่บอกว่า อ่ะ แนวต้านไหนล่ะ มันมีแนวต้านหนึ่ง ราคา สี่ห้า สี่หก ตรงนี้นะคะ แล้วก็สอง ราคา ห้าศูนย์ โอเคไหมคะ วันนี้ถ้าวันนี้ก็คือต้องมอง buy ขึ้นไปก่อน แล้วเวลาเจอแนวต้านค่อยดูว่าต้านเนี้ยเอาอยู่ไหม ถ้าต้านนี้เอาอยู่ก็ค่อย sell นะคะ วันนี้คือแผนก็คือเล่นหน้า buy แต่ว่าถ้าเจอต้านสองต้านด้านบนนะ ต้านใหม่ไม่เกี่ยวกับ สามแปด นะ สามแปด นี่แค่ย่อละ เพราะฐานมันยกมันจะมีโอกาสราคาขึ้นนะคะ ก็คือเป้าหมาย สี่ห้า สี่หก หรือว่า ห้าสาม กับ ห้าหก นะคะ วันนี้สำหรับ วี ไอ พี ต้องจับทางกันดีๆ เพราะว่ากราฟนั้นมีแรงขึ้นนะคะ แล้วก็จริงๆควรหาจุดย่อ buy เมื่อวานใช้เทคนิค เอ็ม ห้า วันนี้ไม่แน่ใจว่ากราฟจะวิ่งส่งต่อแล้ววิ่งต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง ตอนนี้นะคะ ราคาเมื่อคืนลงไม่ได้มาแตะ area แนวรับ เอ็ม สิบห้า แล้วขึ้นต่อแบบนี้ต้องบอกว่ามีแรงขึ้นต่อนะคะ มีแรงขึ้นต่อนะ ถ้ากราฟยืนเหนือต่อไปได้ก็จะมีโอกาสในราคาขึ้น ตรงนี้จะกลายเป็นแนวรับนะคะและ สอง จุดนี้นะคะหรือว่าอาจจะดึงขึ้นไปสูงๆก่อน แล้วค่อยโยกลงมาอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่ากราฟมีการยกฐาน ยกฐานยก high ยก low ก็คือมีโอกาสราคาขึ้นต่อ วันนี้ถ้ากราฟไม่บอกให้ sell sell ไม่ได้นะคะ วันนี้ถ้ากราฟไม่มีแท่งให้ sell ห้าม sell เพราะอะไรคะคุณกำลังสวนเพราะกราฟมีแรงขึ้น กราฟจะมีโอกาสราคาขึ้นต่อ แนวต้านอยู่ที่นะคะ สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า และแนวต้านต่อไปคือ ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบห้า นะคะเทรดเดอร์นะ โอเคนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป วันนี้ต้องจับทางดีๆ เช่น กราฟขึ้นต่อเนื่องจะ follow ก็ไม่ใช่นิสัยการเทรดของโค้ชแพม โค้ชแพมต้องหาจุดย่อ buy อาจจะต้องรอ เอ็ม ห้า อีกเหมือนเดิม ถ้าไม่มาละโค้ชแพมไม่มาก็คงแค่เป็นผู้ชมนะคะ แล้วก็รอดูว่าตลาดอเมริกาอาจจะไปดู ซี พี ไอ สำหรับ วี ไอ พี วันนี้เราได้กำไรได้กำไรได้กำไรตลอด ต้องมีวินัยในการเทรดเหมือนเดิมนะคะ ไม่รีบไม่ร้อน ถ้ารีบร้อนเมื่อไหร่เจอนะคะ บอกได้เลยนะคะ นั่นคือวินัยของการเป็นเทรดเดอร์ ก็รออ่านกราฟชัวร์ๆก่อนค่อยเข้าทำกำไร ไม่ชัวร์ไม่ชัดไม่เทรดนะคะ ก็ต้องดูว่ายืนเหนือสามแปดไหมยืนเหนือสามแปดได้คือขึ้นต่อยืนเหนือสามแปดไม่ได้กดราคาลงมานะคะ เพราะว่าเขาจะมีแนวรับบางทีคือขึ้นไปรอข่าวที่แนวต้าน สอง ลงมารอข่าวที่แนวรับนะคะ มี สอง อย่างนะ อย่ารีบอย่าร้อนนะคะ รอชัดๆจัดงามๆแนวต้านก็ต้องเฝ้าระวังฝั่ง sell ถ้าเขาไม่ให้ sell ก็ต้องไปรอแนวต้านต่อไปนะคะ ถ้าเขาไม่ให้ sell ก็ต้องไปรอแนวต้านต่อไป ส่วนจังหวะเข้า buy ก็ต้องรอย่อ buy เอ็ม ห้า นะคะอ่าวันนี้ก็นะคะในส่วนของกราฟทองวันนี้คือมีแรง buy อาจจะมีการซื้อเข้ามาต่อเนื่องนะ เอ็ม ห้า อยู่ตรงไหนโค้ชแพม เอ็ม ห้า ก็อยู่แถวๆนี้ ไม่แน่ใจว่าน้องจะย่อลงมาหรือเปล่านะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้น้องมีแรง buy มากเหลือเกินนะคะก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งในเนื้องานนะคะ ในส่วนของ เอ็ม ห้า ก็คือโซนนี้นะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับ วี ไอ พี นะคะเดี๋ยวโค้ชแพมก็จะวางแผนให้แล้วกันนะคะ อันนี้ก็นะคะเอาน้ำจิ้มมาฝากที่ทุกท่านที่ติดตามเพจแม่บ้านเทรด Forex ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามทั่วโลกกันเลยนะทุกๆประเทศนะคะทุกๆนะคะท่านที่นะคะฟังโค้ชแพมนะคะเข้าใจฟังภาษาโค้ชแพมเข้าใจก็ขอบคุณมากเลย มีทั้งสปปลาวนะคะกัมพูชานะคะเมียนมารวมทั้งประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็นะคะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาติดตามเพจแม่บ้านเทรด Forex นะคะโค้ชแพมก็ยินดีแบ่งปันวิธีการในการทำเงิน ส่วนสำหรับใครที่สนใจที่จะอยากเรียนคอร์สอยากรู้มากกว่าในคลิปวิดีโอนี้นะคะเพราะว่าจะมีคอร์สเรียนที่ให้ความกระจ่างกับคุณในเรื่องของการวิธีการทำกำไรในการเทรดนะคะและคุณจะได้รับคำแนะนำจากโค้ชแพมนะชี้จุด buy และ sell ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีนะสำหรับใครที่สนใจเรียนมีทั้งเรียนออนไลน์และเรียนเจอตัว ไม่สะดวกมาเรียนเจอตัวก็เรียนออนไลน์ ส่วนใครสะดวกมาเรียนเจอตัววันอาทิตย์นี้นะคะ สิบหก สิบเจ็ด นี้ก็แพมสอนคอร์สทอง ห้า นาทีแบบเรียนเจอตัว ปีนี้จะสอนเจอตัวอีก สาม ครั้งเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนก็พร้อมที่จะเรียนนะคะก็ทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ช thanaroj thanaroj สามเจ็ด นะสอบถามรายละเอียดคอร์สเรียนได้เรียนไม่เรียนไม่ว่ากัน หรือว่าใครที่ยังไม่พร้อมก็สามารถซื้อหนังสือคัมภีร์เศรษฐีทองคำนะคะไปเรียนรู้ไปศึกษาแล้วก็เข้ามาติดตามไลฟ์ที่เพจแม่บ้านเทรด Forex นะคะทำกำไรไปด้วยกันก็สามารถทำได้เช่นกัน ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสวัสดีค่ะ